มาชมบ้านทาวน์เฮาส์นะคะกับหมู่บ้านฟ้าคลองหลวงนั่นเองค่ะ แล้วก็เขาจะเป็นแบบ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ และ 1 ห้องอเนกประสงค์ค่ะ เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นค่ะ อยู่บนเนื้อที่ 18 ตารางวานั่นเองค่ะ เมื่อเดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ จะเจอกับพื้นที่โล่งๆที่คุณผู้ชมสามารถจัดสรรได้เลยนะคะ เดินถัดไปที่โซนด้านหลังนะคะ ตรงนั้นจะเป็นโซนห้องครัวค่ะคุณผู้ชมจะเป็นครัวแบบปิดนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวมาให้บางส่วนแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถมา built-in เพิ่มเติมได้เลยค่ะ แบ่งเป็น 2 ห้องนอนเล็กนะคะ และ 1 ห้องนอนใหญ่ master bedroom นั่นเองค่ะ และสำหรับห้อง master bedroom ตรงนี้นะคะ ขนาดค่อนข้างกว้างเลยค่ะคุณผู้ชม วางเตียง 5-6 ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม และวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ในโซนรังสิตกันบ้างค่ะ มาชมบ้านทาวน์เฮาส์นะคะ กับหมู่บ้านฟ้าคลองหลวงนั่นเองค่ะ เป็นโครงการหมู่บ้านนะคะ ที่ทำเลดีเดินทางค่อนข้างสะดวกเลยค่ะคุณผู้ชม อยู่ใกล้กับถนนหลายสายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนคลองหลวง และถนนรังสิตนครนายกค่ะ และยังรายล้อมไปด้วยสถานที่อำนวยความสะดวกหลากหลายแห่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ แมคโครรังสิตนะคะ รวมไปถึงตลาดไทอีกด้วยค่ะสำหรับบ้านที่มินจะพาไปชมกันในวันนี้นะคะ จะเป็นบ้านที่ขายตามสภาพค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวมินพาเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันค่ะ และตอนนี้นะคะมินก็มาอยู่ที่บ้านเลขที่ 101/464 เป็นที่เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้ย้ำกันอีกรอบนึงนะคะว่าขายตามสภาพนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็เขาจะเป็นแบบ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ และ 1 ห้องอเนกประสงค์ค่ะ เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นค่ะ อยู่บนเนื้อที่ 18 ตารางวานั่นเองค่ะ เมื่อเดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ จะเจอกับพื้นที่โล่งๆที่คุณผู้ชมสามารถจัดสรรได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมของห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าจะเป็นมุมรับประทานอาหารที่ด้านหลังนั่นเองค่ะ แล้วก็ทางด้านขวามือของมินนะคะ เขาก็จะมีกับอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์ค่ะ ตรงนี้สามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และตรงใต้บันไดตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีในส่วนของห้องเก็บของเล็กๆไว้ให้อีกด้วยค่ะ เดินถัดไปที่โซนด้านหลังนะคะ ตรงนั้นจะเป็นโซนห้องครัวค่ะคุณผู้ชมจะเป็นครัวแบบปิดนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวมาให้บางส่วนแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถมา built-in เพิ่มเติมได้เลยค่ะ เมื่อขึ้นมาที่ชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมก็จะเจอกับทั้ง 3 ห้องนอนค่ะ แบ่งเป็น 2 ห้องนอนเล็กนะคะ และ 1 ห้องนอนใหญ่ master bedroom นั่นเองค่ะ 2 ห้องนอนเล็กตรงนี้นะคะ ที่มินยืนอยู่จะอยู่ทางโซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ สามารถวางเตียง 3.5 ฟุตได้นะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกนิดหน่อย ให้คุณผู้ชมได้จัดสรรวางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้อีกด้วยค่ะทำเป็นห้องสมาชิกภายในบ้านก็ดีนะคะคุณผู้ชมสำหรับห้องเล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินถัดมาที่โซนตรงกลางค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางของชั้น 2 มีสุขภัณฑ์ครบถ้วนพร้อมใช้งานเช่นเคยเลยค่ะ เดี๋ยวตามมินไปดูที่ห้อง Master Bedroom กันค่ะ และสำหรับห้อง Master Bedroom ตรงนี้นะคะ ขนาดค่อนข้างกว้างเลยค่ะคุณผู้ชม วางเตียง 5-6 ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือเฟือนะคะ ให้คุณผู้ชมได้จัดสรรวางเฟอร์นิเจอร์ได้ตามใจชอบเลยค่ะ ข้อดีของห้องนี้นะคะ คือเขามีหน้าต่างหลากหลายบานมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ สามารถถ่ายเทระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็เปิดรับแสงตอนเช้าๆได้อีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปยัง หมู่บ้านฟ้าคลองหลวง โดยเริ่มต้นจาก โลตัสคลองหลวง ขับตรงไป 1 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเลียบคลอง ขับตรงไป 700 เมตร โครงการจะอยู่ทางขวามือ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจทรัพย์ดีๆ แบบนี้นะคะ ฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเราด้วยค่ะ ทาง Facebook YouTube และ TikTok และเรามีแอปพลิเคชันแล้วนะคะ กับแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวมทรัพย์กว่า 3,000 รายการ ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกชมกันค่ะ มีทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม และคอนโด ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android นะคะยังไงวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้